กราบสวัสดีผู้ติดตามช่อง YuGiTo ทุกท่านกันด้วยนะครับผม กลับมาพบกับผม YuGiTo กันอีกเช่นเคย แล้วเราก็ยังอยู่กับเว็บ SG Shop นั่นเองนะครับผม จากที่เมื่อวานเราแจกโค้ดให้ทุกท่านเราก็ยังอยู่คอนเซปต์แจกโค้ดอยู่นะครับผม แล้วเราก็อาจจะแบบเว็บมาสุ่ม วงล้อกันนิดนึงนะครับผม ก็มาดูกันเลยนะครับ ก็ท่านใดที่ ยังไม่ได้กดไลค์และกด Subscribe ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe นะครับผม ส่วนกิจกรรม ครบ500 Subscribe ก็ต้องรอไปก่อนนะครับผม พอดียังไม่ค่อยมีเวลาเลยครับผม เพราะว่ามันอยู่ต่างจังหวัดด้วยนะครับผม แล้วก็มาใช้บริการ SG Shop กันเยอะๆนะครับผม ท่านใดที่ต้องการจะเติมเครดิตเพิ่มก็กดที่เติมเงินนะครับ โดยใส่ลิงก์อั่งเปาแล้วกดทำรายการไปได้เลยนะครับผม หรือดูคลิปวิดีโอก็ได้เพื่อ ทำความเข้าใจให้ยิ่งกว่าเดิมนะครับผม ส่วนเราจะมาแจกโค้ดให้กับทุกท่านกันเลยนะครับ ของวันนี้ก็คือ SG พิมพ์ใหญ่จุด FRI 123นะครับผม อีกครั้งนะครับผม SG พิมพ์ใหญ่จุด FRI 123นะครับผม กดไปเลยนะครับ น่าจะได้ เช็คสักครู่นะครับ เหมือนจะได้6 point นะครับผมไม่เป็นไรครับผม ก็ เดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะครับผม เดี๋ยวผมขอไปเติม เครดิตแป๊บหนึ่งนะครับผม เพื่อจะมาแบบสุ่มวงล้อเล่นๆหน่อยครับผม โอเคนะครับ เอาละครับ เราก็เติมโค้ดเป็นที่เรียบร้อย หรือเติมเครดิตไปที่เรียบร้อยนะครับผม ผมเติมไปทั้งหมดรู้สึกว่าจะ56 บาทนะครับผม เพราะว่าจะให้มัน70พอดีได้2โลนะ หมุน2รอบนั่นแหละ เดี๋ยวเช็คกันก่อนว่าเข้าหรือยังนะครับผม ตอนนี้ก็เข้าแล้วครับ70นะครับผม ตอนนี้เรามีอยู่70นะครับ ก็เราจะมาสุ่มนะครับ เกมสุ่มของเรานะครับผมอ๋อลืมบอกนะครับ เกมสุ่มจะมี2แบบนะครับ ก็คือเป็นแบบเปิดหีบกับ20 บาทเท่านั้นเองนะครับ กับแบบ ไว้หมุนวงล้อดีนะครับ แต่หมุนวงล้อนี่จะมีคนเยอะนะครับ แล้วก็มีคนได้เยอะเหมือนกันนะครับ ก็คนที่ได้ก็ยินดีด้วยนะครับผม ตอนนี้เรา มี39เอ้าลืมไปนะได้โลนึงก็ไม่เป็นไรครับ ขอ ได้เพชรก็ยังดีนะครับ ไปเลยนะครับผม โอ้เฉียดฉิวนะครับโอ้ถ้าแบบหยุดเร็วหรือหมุนเร็วกว่านี้น่าจะได้ธงนะครับผม ตอนนี้เลย32ครับไม่เป็นไรครับเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง YuGiTo ด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งและอย่าลืมมาใช้บริการเว็บ C เอ้ย C อะไรล่ะ SG Shop นะครับผม <coughs> สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับบ๊ายบายครับเจอกัน